วันนี้เราจะพาคุณมาดูวัดปฏิบัติตามแนวทางพระพุทธศาสนาที่มีมายาวนานกว่า 2,600 ปีที่ประเทศยูกันดา การบิณฑบาตเป็นประเพณีทางพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยพุทธกาลโดยพระภิกษุและภิกษุณี การเดินบิณฑบาตจากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่งรับอาหารจากชาวบ้าน เป็นการปฏิบัติที่แสดงออกถึงความมีเมตตาและการให้ทาน เพื่อแลกกับพระสงฆ์ที่ต้องอุทิศตนเพื่อการถือศีลและปฏิบัติตามพระธรรมวินัย การศึกษาพระปริยัติธรรมและแบ่งปันการปฏิบัติธรรมสมาธิวิปัสสนา ให้กับทุกคนที่สนใจและต้องการคำแนะนำ เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีในชุมชนที่มีทั้งผู้ให้และผู้รับ พระพุทธรักขิตะ ผู้บุกเบิกพระพุทธศาสนาสู่ทวีปแอฟริกาและในประเทศยูกันดา อธิบายความสำคัญของการเดินบิณฑบาตและการทำโครงการอุปสมบทล่าสุดให้กับแม่ชีชาวพุทธทั้ง 7 คนที่เข้าร่วมโครงการเป็นเวลา 3 สัปดาห์ โครงการนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงจิตวิญญาณการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้แพร่หลายและยั่งยืนต่อไป
พระภิกษุสามเณรและแม่ชีต้องออกเดินเปิดโอกาสให้ชาวบ้านได้แบ่งปันอาหารทุกเช้า หรือที่เรียกว่าการบิณฑบาต ซึ่งแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงออกบิณฑบาตเพื่อรับอาหารจากชุมชนร่วมกับพระสาวกทั้งหลาย ดังนั้นเรากำลังพูดถึงการสืบทอดประวัติศาสตร์ที่มีมาตั้งแต่เมื่อ 2,600 ปีก่อน ที่พระภิกษุและภิกษุณีเดินจากบ้านหนึ่งไปอีกบ้านหนึ่งเพื่อขอรับอาหาร สำหรับการดำรงชีวิตประจำวันของพวกเขา และนั่นหมายถึงอาหารเพลที่พวกเขาจะได้รับแล้วนำกลับมาฉันที่วัด ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมทางพระพุทธศาสนาในยูกันดา เราได้ทำกิจกรรมอุปสมบทเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เรามีพระภิกษุและสามเณรรวม 18 รูป ซึ่งทุกรูปก็จะต้องไปบิณฑบาตในชุมชนละแวกใกล้เคียงนี้ทุกวัน ดังนั้นการบิณฑบาตเราควรจะปฏิบัติทุกวันเพื่อที่เราจะได้รับการแบ่งปันอาหารจากชุมชนของเรา นี่คือวิธีที่ชุมชนชาวพุทธจะได้มีโอกาสให้การสนับสนุนพระภิกษุสงฆ์สามเณรและแม่ชีรวมทั้งผู้ติดตามของพวกเขาด้วย โดยชาวบ้านคาดหวังว่าเมื่อเราได้รับอาหารมาฉันแล้ว เราจะสามารถมุ่งเน้นไปที่การฝึกฝนปฏิบัติธรรมสมาธิและศึกษาพระธรรม จากนั้นเราจะสามารถแบ่งปันความรู้และการปฏิบัติของเราสอนผู้อื่นได้ มันจึงเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักบวชผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมกับชุมชนของเรา แลกกับปัจจัยสี่เช่นอาหารยาที่อยู่อาศัยและเครื่องนุ่งห่มสำหรับเราเราให้การช่วยเหลือทางด้านจิตใจ เราสอนพวกเขาในสิ่งที่เราได้รับจากการศึกษาและทำสมาธิของเรานั่นคือสิ่งที่เราทำ
พระพุทธรักขิตกล่าวว่าความท้าทายที่ต้องเผชิญเมื่อท่านเดินทางมายูกันดาครั้งแรก หลังจากที่อุปสมบทเป็นพระภิกษุตั้งแต่ปี 2545 แล้ว เพราะคนที่นั่นไม่รู้จักพระสงฆ์และมักเข้าใจผิดว่าพระภิกษุสงฆ์เป็นขอทานหรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เป็นคนสติไม่ดีแต่งตัวก็ไม่เหมือนคนทั่วไป บางคนพูดว่าคงเป็นคนเผ่ามาไซหรือพวกพ่อมดหมอผี เด็กบางคนร้องไห้จ้าด้วยความกลัวก็มี แต่เมื่อเวลาผ่านไปศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้เริ่มมีคนมาชื่นชมและยอมรับการปฏิบัติตามแนวทางนี้
ในตอนแรกเมื่อฉันมาถึงยูกันดา วันแรกๆที่ฉันออกเดินบิณฑบาตมีบางคนบอกต้องการบาตรของฉัน พวกเขาถามว่าคุณจะขายให้พวกเขาได้ไหมราคาเท่าไหร่ จากนั้นอีกครั้งที่ฉันถือบาตรเดินบิณฑบาตอยู่มีคนถามว่านี่กลองใช่ไหม เมื่อมีคนสับสนจนเป็นดราม่าฉันบอกพวกเขาว่าฉันกำลังบิณฑบาต ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากมากฉันควรต้องหยุดสักพักเพราะคนไม่รู้จักเราจริงๆ พวกเขาไม่รู้จักพระภิกษุสงฆ์ไม่รู้จักวัดปฏิบัติของเรา ขณะเดินบิณฑบาตแน่นอนมันเป็นการเดินเท้าเปล่า และเราก็โกนหัว หลายคนไม่สามารถให้อาหารฉันได้ พวกเขาบอกว่าขอโทษคุณสูญเสียญาติของคุณหรือไม่ เพราะพวกเขาคิดว่าบางทีฉันอาจจะกำลังไว้ทุกข์ เรากำลังพูดถึงปัจจุบันที่เรายึดถือปฏิบัติในการออกบิณฑบาตเพื่อฝึกความอดทน ทั้งทางร่างกายและจิตใจ แม้ผู้คนจะสับสนกับสิ่งที่ฉันทำ ซึ่งฉันต้องอดทนเป็นอย่างมาก และฉันก็อดทนมานานจนได้เห็นว่าชุมชนนี้เติบโตและเข้าใจมากขึ้นแล้ว ที่นี่ฉันสร้างโครงการน้ำประปาสะอาดให้กับชุมชน และตอนนี้ฉันกำลังเริ่มทำโครงการโรงเรียนที่พ่อแม่สามารถพาลูกมาโรงเรียนได้จริงๆ จากนั้นฉันก็เริ่มโครงการส่งเสริมพลังสตรีโครงการศูนย์การแพทย์ ตอนนี้ในฐานะกลุ่มชุมชน พวกเขาเริ่มเข้าใจพระพุทธศาสนา และการปฏิบัติของเราแล้วว่าคืออะไร
ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้การบิณฑบาตของเราถือเป็นกิจวัตรประจำวันที่ต้องยึดถือปฏิบัติ อนาคตฉันตั้งใจจะทำการบวชพระภิกษุสามเณรให้ได้ 60 รูปและแม่ชีอีก 60 คน ให้ทั้งเด็กชายและเด็กหญิงเป็นการเพิ่มโอกาสพิเศษในการเรียนรู้และศึกษาพระธรรม